แม่สิได้นอนบ่น่ะมื้อนี้อ่ะ แม่สิได้นอนบ่มื้อนี้อ่ะ แฮปปี้ บ่มีคนสนใจเลย นอนข้างล่างก็ได้วะ สุนอนเทิงโลดเด้อแม่สินอนล่าง สุนอนเทิงโลดเด้อ แม่อีนอนล่างดอก แฮปปี้ เออ นอนโลดนอนล่างก็ได้ แม่นอนล่างก็ได้ พากันนอนเทิงโลดเด้อแม่อีนอนล่างก็ได้ดอก บ่มีคนสนใจเลย นอนล่างก็ได้เนาะมินนี่เนาะลูกเฮาเนาะ